PAK DANG อัปเดตร้อนระอุ แฮชแท็ก RespectLISA พุ่งติดเทรนด์โลก แฟนคลับสุดทนป้องลิซ่า หลังเผชิญดราม่าแอร์ไทม์และคอมเมนต์เหยียบเชื้อชาติ กลายเป็นประเด็นดราม่าระลอกใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการเคป๊อปอีกครั้ง เมื่อ แฮชแท็ก RespectLISA ได้พุ่งทะยานขึ้นสู่เทรนด์อันดับต้นๆของโลก บน X Twitter โดยเป็นการรวมตัวของแฟนคลับทั่วโลก เพื่อปกป้องและเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลิซ่า BLACKPINK หลังจากที่เธอต้องเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแอร์ไทม์ในทีเซอร์คัมแบ็ก และที่รุนแรงไปกว่านั้น คือการถูกโจมตีด้วยถ้อยคำที่เข้าข่ายการเหยียดเชื้อชาติ และเกลียดชังชาวต่างชาติ หรือ Xenophobia จากชาวเน็ตเกาหลีบางส่วน จุดเริ่มต้นจากดราม่าแอร์ไทม์สู่การเรียกร้องที่ยาวนาน ประเด็นนี้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หลังจากทีเซอร์ World Tour Deadline ถูกปล่อยออกมา และแฟนๆ รู้สึกว่าลิซ่าได้รับแอร์ไทม์และซีนเดี่ยวที่ด้อยกว่าสมาชิกคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ความรู้สึกถึงการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งแฟนๆ จำนวนมากรู้สึกมานานหลายปี ได้ถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้ง โดยสถานการณ์ยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อสื่อแฟชั่นทรงอิทธิพลอย่าง Vogue Thailand ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นกัน ทำให้แฟนๆ รู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขารู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเอง การโต้กลับที่รุนแรง เมื่อการวิจารณ์กลายเป็นความเกลียดชัง อย่างไรก็ตาม แทนที่การถกเถียงจะอยู่ในประเด็นของการทำงาน กลับกลายเป็นการโจมตีตัวตนและเชื้อชาติของลิซ่าอย่างรุนแรง จากภาพหน้าจอที่ถูกแชร์ต่อกันมา เป็นความคิดเห็นจากชาวเน็ตเกาหลีบางส่วน ที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เช่น เรียกร้องให้ลิซ่ากลับประเทศไทย Let's just give Lisa back to the Thai people กล่าวโทษว่าปัญหาเกิดขึ้น เพราะการนำชาวต่างชาติเข้าสู่วงการเคป๊อป That's why I like teams without foreigners member. So don't hype foreigners, you agencies. ใช้ถ้อยคำดูถูกประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ The answer is not to get involved with Southeast Asian kids. Stop taking children from underdeveloped countries. กล่าวหาแฟนคลับของลิซ่าว่าดูเป็นเหยื่อ Stop playing the victim. Hashtag Respect Lisa เสียงจากแฟนคลับที่ขอเพียงความยุติธรรม จากถ้อยคำที่รุนแรงและไม่เป็นธรรมเหล่านี้ทำให้แฟนคลับทั่วโลกไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไป และได้ร่วมกันติด แฮชแท็ก RespectLISA เพื่อแสดงจุดยืนและส่งสารไปยังอุตสาหกรรม K-POP โดยใจความสำคัญของแคมเปญนี้คือ นี่ไม่ใช่การทะเลาะกันระหว่างแฟนคลับ แฟนๆ ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในวง แต่ต้องการให้ต้นสังกัดและอุตสาหกรรมรับผิดชอบต่อการปฏิบัติต่อศิลปิน ลิซ่าสมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ พวกเขาย้ำว่าลิซ่าทำงานหนักเป็นสองเท่าเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เธอได้สร้างชื่อเสียงและนำความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาสู่วงการเคป๊อป แต่กลับต้องเผชิญกับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเคารพในตัวตนและรากเหง้าของเธอ แฟนๆ เรียกร้องให้ทุกคนเคารพในตัวตนของลิซ่า เคารพในรากเหง้าทางความไทยของเธอ และเคารพในอิทธิพลที่เธอสร้างขึ้นในระดับโลก ขณะนี้แฮชแท็กดังกล่าวยังคงเต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจ และข้อความเรียกร้องความยุติธรรมจากแฟนคลับทั่วโลก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพลังความรัก และการปกป้องศิลปินที่พวกเขารักอย่างสุดหัวใจ